สบายดี FC ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมตตี้สะใภ้บ้านสวนบ่ได้ถ่ายคลิปโดนโดนแฮงบ่ได้ลงหลายหลายเดือนเลยจ้ะหลายมื้อเนาะวันนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดอาหารกินข้าวสามัคคีอยู่เฮือนซิวๆเนาะทุกคนเพราะว่าเป็นวันเกิดของอลัน MT แล้วก็วันเกิดของอาริตาสาวผมยาวเนาะเพราะว่าอันเอามาจัดโฮมกันอาริตานำมาจัดโฮมกันกับของอลันเนาะเพราะว่าอลันเกิดวันที่สามสิบ อลิตาเกิดวันที่เศร้าเนาะทุกคนเนาะในเดือนเดียวกันเนาะเดือนหนึ่งเฮาสิมาเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดหยังแน่เนาะของกินพอมี โอ้ยมีหลายคนเนาะมีของกินซอยกันเด้หนึ่งในนั้นก็คือมีอลิตา <laughs> แม่ตาเนาะแม่ตาแล้วเป็นตัวหลัก <laughs> ตัวตึงอลิสนั่นอลิสนำมาน้ำหลังเนาะเพิ่นเอาเซลมอนมาเด้คือสิบ่มีเค้กหรอกเนาะ
บ่เป็นเด็กน้อย
เนี่ยใหญ่เลยเขาหาก็เอาอามีนอนเนาะทุกคนโมเมนต์อย่างใดเอาคนน้อยนอน
อันไทยวัดก็เลยมาแต่ไทยเลยบ่มือเลย
อุ้ยรู้สึกคือไปได้โอ้ตกใจโอ้สบายดี
ตกใจยามขนาดนั้น
ใหญ่ดีวะ
โอ้ตกใจ
อะไรมือสองแล้วกับหัวใจว่า
โอ้ย
พากันเอาไปห้องหมอก่อนเลยเนาะ
เออ
แล้วอีกค่ะ
กำลังสิว่าอยู่สบายดีเด้
เจ๊ขาว เจ๊ขาวเซโนเนาะ
อ ป้าแม่ลูกอ่อนคือหุ่นนะตะสัว
ป้าคุณดีนะได้นี่เนาะ
เก่งยอ
คนนี้ย้อนยังคนนี้ย้อนยัง
จ้า
อิซาลิจ้า
สองอาอุ้ยอะไร
สอง
ตื่นกัน
ได้แล้วได้แตะได้แล้ว
ไพ่สองอะไรหรือ
ยัง
แตะโตได้แล้ว
อะไรก็
แตะโตได้แล้ว
เฮ้ย
กบายอยู่
สองเมียได้สองผัว
ไอ้บ้ายืนบ่
ซุนๆอยู่
เออบ่ให้คือแต่ก่อนบ่
ถ่ายแต่เมียนี่ต้องใช้ซองเมีย
บ่
เออ
คันให้ผู้ที่เอาค้างไว้ในห้อง
เออรถ
มาตัว
อุ้ยนางรถไวเนาะนางหุ่นดีเนาะ
เอาเขามีอย่างแน่มาเยอะสาว
เออ
ก็มาประทันเป่าเค้ก
ๆเค้กไข่
สบายดีเมื่อกี้นี่เพิ่นมาไข่สองคน
สบายดี
มีฝรั่งมานำเนาะทุกคนเนาะ
พี่น้อง สบายดี
แมน
ยังบ่กลับประเทศอยู่
เมื่อนี้วันเกิดเฮาได้ทุกคน
ฝรั่งลง
คิดว่าเมื่ออเมริกาแหละ
ทุกคนมาเลยเนาะมาตูด
ยังยัง
เมื่อนี้วันเกิดเฮานะ
มาประทันแล้วเพื่อหมูลงพอดีอีกทิศหนึ่ง
แต่ว่ามาตูดอารันมื้อนี้ อาริตามื้อนี้มาตูดอารันเนาะ
ตัวอะไรเหรอแล้วมันนี่ฮะ
แมนตูดอารัน
ที่แท้ก็วันเกิดอ้ายแหละแต่ว่าเฮาขอมาแจมน้ำอยากอยากแบบว่า
แม่ย้อนดังอาริตา
เออบ่อยากเสียลายเด้ก็เลยมาจัดพร้อม
ย้อนหยังก็ ย้อนหยังก็
ย้อน
อ้าย
ยอดดัง
ดัง
ย้อนดัง
เงินดังเงินดังเงินดัง
ย้อนหลังก็มาย้อนหลังว่ะ
ย้อนหลัง
ยอดดัง
เงินดัง
นี่โตโตตึงอยู่พี่พี่ในครัวโตตึง
คนเห็นแผลมันอยู่พูดนะ
เออ
เออใช่ประเทศถอยกันเฮ้ย
อ้าวอันนี้ก็นั่งเด็ดพักเด้
เออคือนี่
บ่เห็นในตอนซอยนี่
คุณแม่บ่นนะ ว่าเมื่อไหร่จะได้ยินคำว่า มาแม่แม่มากินข้าวแล้วเลยนะ ได้ยินแต่ว่า
เมื่อไหร่จะถึงวันนั้น
ลูกก็คือลูกแม่
แม่ก็คือแม่
เมื่อไหร่จะถึงวันนั้นรออยู่นะ
ได้เข้าและแบบนั้น
นะ
จนได้เขาสบายแล้วนอนได้กินมาได้เอาต้องเอาต้องเอง
อืม วันนี้ก็เป็นวันเกิดของ
เพราะแบบว่าแบบว่าให้คุณแม่พักผ่อนนะลูกจะเฮ็ดเองหั่นน
อารัน
อ๋อ
ทุกคน
ะแบบว่า
อ๋อ
ทักทายสบายดีกันทุก
เออเฮ็ดแล้วแล้วก็แม่มากินข้าวนะแม่สินะประมาณนี้
พูดขนาดนี้แล้ว
กราบสบายดีทุกคนเนาะอลันเอ็มทีเด้อห่างหายไปประมาณเดือนปลาย
คงเป็นหนูแล้วแหละ
ซองนี้
เนี่ยบอก
คลิปนี้ค่อยแน่เจ้าลง
กะแล้วแต่เนาะเหมาะสมตัวใดก็เอาลงตัวนั้นนะเขาบอกเคยได้ถ่ายคลิปเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาก็มีภาระคือทุกคนเห็นกันแหละ
อะไรอย่างเลย
เอาลูกมันพอสิได้ถ่าย
จีน
เองตัวจีน
ใช้จุดบางกะโพก
มันนี้ก็มาสลองกุจีนแล้วนะ
เออเด ไฟแตก
เออเขาจะซื้ออหย่างวานซื้อแนวจุดปะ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 
พอเท่าเลยจุด
โอ้ไม่ต้องจูดนะ
โอ้ยอย่า
เขาต่อถ่านแล้วก็เฮ็ดจังสีเอาหั่นนะว่าเพื่อนตุจีนนะ
ไปเอาเรียนรถสี
มาแตะโดดเลยเจ๊ข้าว
มาอุ้ยร่างพักไปยังเป็นแล้วมันแล้ว
โอ้ยได้ยินแต่
เขาจะเป่าคอกเป่าเป่าเป่าคอกคอกเป่าเค้กจนเรียบร้อยแล้ว
ขอเป่าคอก โอเค เป่าคอกเป่าเค้กเออ
ก็สวยอยู่บ่
สวยค่ะ สวยเออสวยค่ะ
อย่าลืมไปซื้อต่อฟิลเตอร์อะไรเด้อเอามันเกิดอาริต้าตอนมันนี่
รีทงรีทัศน์ดิ โอ้ยสาวน้อย
แม่สบายดีเด้อแม่น้องดิ
นี่เคลื่อนไหวอยู่บ่ซองนี่
ฮะ
เคลื่อนไหวอยู่บ่ซอง
บ่เห็นเนาะกำลังเห็นนี่
คือกันเลย
จะได้ก็ฝากฝาก FC อ่าแม่เอ้ยเนตตี้เนาะสองเนตตี้ไปติดตามส่องเจ๊คาก็ซะหน่อย
ฮะแม่ตีทำไมวันสวน เออ
ขอบใจ
อย่าพากแม่ตีกับมีคนบังกัน
เพราะเป็นกันแหละ
บอกเอฟ เอฟซีเมสซี่เอฟซีเมสซี่นะ
เออ
แม่
ฝาก
มันมี
น
ฝากช่องเจ๊ขาวเนี่ยเด้อขอบคุณค่ะ
อืมอืมอืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณงานคุณมินยิ่ง
อาจจะ ฝาผักนะผักซะ
ฝากนั่นเลยเด้อเห็นว่าบ่ได้ลงคลิปกะช่องอันนั้นคลิปเก่าก็ยัง
ส่องน้องลาด คือกัน
มีแต่พวกที่หายสาบสูญ
บ่ได้เด้ออย่าลืม
เออนี่นี่
ไม่จะผูมิจิลี
มันแบบว่าเงินเดือนมันกับมันบ่ไปนะ
เจ้าเงียบเป็นไงมัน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 บุย passion
มันบ่ไปเว้ย
เดือนก็แบบท้อเลย
เออเอาจ้า
อยากเศร้าเลยเด้
บ่แม่นเลย
หน่อยยังมีตลอด
ถ่าย
บ่
พี่โทรไว้เถอะวะ
ถ่ายถ้าได้ก็มีคนเบิ่งอยู่แต่ว่ามันบุย
ซ่อม
passion ที่จะถ่ายนะเข้าใจบ่
ซ่อมอันนั้นพ่อมาอยู่บ่หน่อย
แมน ฮะ
ถามเบิ่งนั่นไม่ตู่เพิ่นผมอยู่บ่น่ะ
โอ้ได้แล้วมื้อนี้ฮะได้แล้วได้แล้ว
เนี่ย
ห้องได้จะพ้องเพลง
โอ้ มีแต่นางของนี่นี่สีขาวนี่น้อง
ได้แล้ว
เออแล้วบัด
ลาดนี่
เป็น
ว่า
อุ้ยเด้
ตยาน
อย่างไหนกันแล้วมัน
อ ทางนี้อุ้ยเหรอดิ
เลิกมามีไป
บอสนะครอบเสียงเพี้ยน
มีไปอยากโซ่ไม่ได้ซื้อ
บอสอันนี้
บ่
ไปเลย
ต้องแบบลองคู่เขาอาริต้า
เอ็ดเอาแม่เก่า
เพราะว่าเสียงไปน้ำกันเด
เนี่ย คีย์เดียวกันเนาะ
เอ้ยตาห้องเสียงดีกว่าเก่าได้
เออกัน
โอ้
ประมาณจักเปอร์เซ็นต์น่ะ
เสียงก็ยังเพี้ยนอยู่
ดีเบิร์ดประมาณ
ยองกินเบียร์ปะเนี่ย
แปดจุด
แปดจุด
แต่จุด
อ่ะก็
บอกก็ได้อยู่แต่ว่านั่งแบบ
ได้อยู่อีก
ท่านห้องแบบ
ได้อยู่
ได้อยู่คือ
ได้อยู่เพลงอันนั้นนะยังวะใช้ว่าสร้างเขามันเคยขึ้นห้องน้ำข่อย้ได้เขามีวิดีโอได้
โอ ย มันเบิดยุกเลยเฮ้ย
ห้องอยู่ไส
บอจะห้องน้ำข่อยอยู่ห่านนั่นน่ะขึ้นห้องอยู่ห่าน
ห้องอยู่ห้านพวก
โอ้
เอออยู่เซ่มันเป็นหาน
เบอร์
ตอนใด
อาหารนี่แหละ
ไปหาดา
ปีใด
มัน
เขาอย่ามาว่า
มัน มันเมาได้ที่เลยที่บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เบิ่งจะหน่อย
ไอ้ค่ะยายายา
ใจว่าสั่งเขา
บอบอเสียงต้องออกนะนึง
ว้าเบิ่งนี่ไฟ
โอ้จุดผูกปีใหม่
กูจีนกูจีนเนาะตุ้งแช่ ตุ้งแช่ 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 ตุ้งแช่
เออ อยู่ปักเซหันอันนั้นแหละ
ได้ได้ได้ใครเลยนะ
สิงโตเสิร์ชสิงโตตีกัน
เอาตัวไอ้น่ะ
เอออย่างเนาะ
เขาตีกันบ่
เฮ็ดต่อเธออยู่อะนะ
แมนอยู่ซบเซ
เอา
เห็นแบบญาติอังเป่ากันนี่ดิโหลดใส่กัน
ตีกัน เออ
โหลดโหลดจะกันเลย
ตัวซิงซิงโตนี่แหละอืมตีกันแต่อย่าแต่อย่าหัว
เออ สิงโตโดดใส่กันน่ะนะ
แบบว่า
สิงโต
โดดตีกันดูนะ
แม่นการแสดงบ่มันเป็นการแสดง
บอลี่ดูแหละ อลี
มึงเธอเขาเห็นให้ตื่นเต้นเด้
อลีเขาว่าเออกำลังเคยเห็นปีนี้มาแห้งเนาะ
ตามความตื่นเต้นบ่
หยาดแบบว่าอังเปากัน
เอาบ่ได้ไหมเจ้าของช่อง
ฮะพอยังผู้ทานถ้าถ้าอลิสมาเนาะ
ไปเฮ็ดซอยแม่ย่าได้ไหม ถ่ายยังหน่อยนี่คือบ่เฮ็ดซอยแม่ย่า
ฮะ เออเฮ็ดเฮ็ดบ่ทันได้เฮ็ดเอ
เหี้ย้
ยเออ
เออถ่ายเฮ็ดปลาแซลมอนก็ได้เจ้า
โอ้ยบ่เป็นไอเซมอน
โอ้แห้งแล้วครับ
ซอยพุยตอนทำมีโปรมือโปรมือเลย
เนาะ
ใส่ดักไว้เด้อใส่ดักไว้
ว่าไว้ใส่สีดำบ่บ่เป็นงานทบได้เลยวะ
เจะของงานใส่เอง
อาถ้าอลิสมาหาจะสิทายต่อแล้วก็ท่าแบบ อาหารการกินเฮาเพียบพร้อมทุกอย่างแล้วก็ทุกคู่ทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วพอตอนนี้อลิสก็ดังบ่ทันฮอดแล้วก็พวกเองก็ยังอาบน้ำเนาะเฮาก็ได้ออกมาเตรียมก่อน
ก็ไฟแรงกันนะ
มันสิเสียงหนักเก็บแบบ
เอฟเฟกต์นะคะ
เออ
โอเคเนาะทุกคนเจอกันตอนเฮากินอาหารผู้แหละ
เป็นยางค่ะ
หรือว่าถ้าตอนอลิสมาเนาะทุกคนอลิสแล้วก็อาทีแล้วก็น้องถ้วยนะคะ
ยุคธรรมชาติ อืม
ทุกคนตัดภาพมาตอนนี้เฮาก็ได้เตรียม อาหารขึ้นโต๊ะเนาะเป็นอาหารว่าง <laughs> พัก
กินพักก่อน
ได้สาวน้อยมาแฮนเตรียมขึ้นก่อนเนาะ
แมนเตรียมเตรียมพัก
ซุปเปอร์ยังไปซื้อเครื่องดื่มอยู่ เออเตรียมพักก่อน
จะน้อยเฮาจังสิย่อของกินมาเฮาเตรียมพักเตรียมข้าวก่อนเนาะ
เออ ของกินทำมีอย่างเนี่ย
มีก้อยปลาพันแล้วก็แซลมอน
อืม
ได้เบียร์พอทอนเครื่องไว้
กุ้ง แล้วก็แม่นอี
หมูปิน
เพื่อละ
บ่หมูปิ้นหลายอย่างอยู่ทุกคน
เออเออหลายอย่างต้มปลาก้อยปลาเออว่ากันไปเนาะ
จองจะเป็นงาม
อ่ะเฮาสิไปเบิ่งหาป้าอันอามีไว้นำผึ่งเนาะมีแต่พ่อพ่อเนาะมื้อนี้ <laughs> พ่อพ่อเอาเด็กกูอยู่ในห้องไปทุกคน
เอาคือว่าเอาคอยไปซื้อบริแมน
สิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะไม่ได้ถ่ายคลิปโดดเลยเจ้าได้ว่าข้างๆ
คือว่าเอาคอยไปซื้อ
เอออ่ะสิพาไปเบิ่งเนาะทุกคน เดี๋ยวจะปิ่นกล้องหลังให้ดูด้วยค่ะ
เอียแหละเอียแล้วเอียหน่อยหนึ่ง
จ๊ะเอ อะไรวะ
อามี่เอียหน่อยหนึ่ง
ยกคำนั่งย่ออยู่เว้ยป้ามีแต่พ่อพ่อเนาะเอาวันนี้เนาะ
อือมันบ่มีให้
มันบ่มีให้
เอ็ดจังไดมันก็บ่ให้
เฮ้ย ยายมันบ่ให้บ่มันให้เลยเช่นอะไรอะสมมติ
บ่มีให้
ถ้ามันให้เช่นอะไร
หัวนมมันอยู่ไส
อันที่อันที่หายเบิ่งอันนี้ตาเอาขึ้นรถอะป๊าด
มื้อนี้
อันนี้อายพี่ลึกอีหลีอื้อ
มื้อนี้ฮะ
ห้องโอ้ยหายห้องเอา
เออ มันลืมหน้า
ลืมไว้อีหลี
จ๊ะเ
สบายดี
หายเดียว
อ
หายเดียวไม่ชอบไหน
สบายดีข้อยชื่ออาทีเด้อ
คำชิโบเอาอา
ข้อย
เอาบ่
มิ
เป็นยูทูบ
แม่น
โอ้
เบอร์
บ่แม่น
ยจิชบเพิ่นหะนะ
อื้อหือ
อามิ
บ่แม่นอาทิตย์
อามี ข้อยซื้ออามีเด้ออามีบ่ให้
ชิบอยเอียนะได้เห็นนางหย่ออยู่
โอ้จะพอละเอามา
กินเบิดเลยนี่
ว่ามันซื้อลงก่อน
ได้เพิ่งเนาะ ได้เพิ่งเอาลูกให้มานี่
ให้มันลงก่อน
กับคำสี่เออคำสี่คำแสีง
สบายด
คนใดคำซีคนใดคำแสงเอา
ฮะเอาคำสี่เอ้
ว่า
ยว่ากูจักนี่เลย
ขายเลยอยู่นี่ก็ได้
เออพอเท่ายืนเท่าหลาน
เรากินเบียร์บ่มื้อนี้เฮากินเบียร์เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออคำสี่คำแสง อืม
เฮาจะกินเบียร์นำพ่อเฒ่าเด้อ
หลานเคยชวนพอเท่ากินเบียร์
อืมเราบ่ได้กินด้นเลยบ่จัก
ปาโท
ทุกมื้อ
เฮ้ยเดินแล้วนะปะทุกคนเฮาสิไปเบิ่งอาหารเฮาค่ะยังทะเรียนเอามาโตะดอก หากระเตรียมพวกอันน่ะอหย่างพักเนาะขึ้นโต๊ะอืมอ่ะสีขาวกันแล้ว เออ ยังบ่ทันได้ฟักตอน อ้ายอีขี้ดื้อมาเสยเฮ้ย <laughs> โอ้มาพร้อมกันเลย มาแล้วทุกคนมาแล้วถึงแล้วค่ะทุกคนจ้ะจ้ะจ้ะมาเป่าเค้กปะหนูฮะ นี่น้ำนินก็มาวันเกิดเพิ่นหากวิทย์วันที่สิบห้าที่นี่เนาะเอ้ยซซี่เนาะเฮ้ยโหป้าทั้งอายทั้งน้องวันนี้ทั้งเอ้ยทั้งน้อง
บ่ได้เอาบักใหญ่มา
ฮะ
เอาบักน้อยมา
เอาอาที
อาที่บ่ได้เอามา
เท
อยู่น้ำพ่อเพิ่น
ป้าบอกให้กระบาบลาน
อ้าว
ว่าสิย่องมันคักๆเฮ้ยบอลี่อาทีบ่ได้มาบ่อาทีบ่ได้มา
no
อืม
ป้านี่ท่านประธานเขาเด้
ฮะ
นี่ทักทายก่อนค่ะ
อ้าว อ้าวสบายดี
นี่
ช่องใดนี่
ส่งเมตีสะพายบ้านสวน หลายช่องคนช่องลูกไผ่หรือเปล่านี่ นี่โหทักทายกันเลย
อามี่มาเนี่ย
อามิ
ก็ออกไปโรงเรียน
น้ำนิ้นตัวนี้อามิ
อ้าวพ่อแม่นมาลืม
หลงคนแล้ว นี่ ไปโรงเรียนอะไรนี่นะ
สบายดีหลายคนโพดเนาะ
เออ หลายลูกหลานหลายหลานพ้นนี่อาหาร
ตอนนี้เขาไปโรงเรียน
ลูกหลานได้หลายคนเล้ยเนาะวันนี้ฮะ
ขึ้นโต๊ะแล ว เอออันนี้แม่นน่าจะเป็นก้อยป่าเนาะอันนี้เป็นลวกป่า
อย่าว่า
อืม อันนี้ลวกป่า อันนี้ก้อยป่าอ้าวก็บอกมีมะพริกเนาะคือสิบอกเฟรช
หอมเลยเห็นการ์ตูน
อลิสลืมเลือยหรือเปล่า แม่ค้าขายเสื้อผ้าค่ะ
เป็นตาสร้างเนาะ
ไฮ
รอด
อลิสช็อป
ตายเบิ่งหันสมัครเป็นตาตีแท้
อลิสสอบวะเอออันนี้ผักซ้อมมาดิ อลิสสอบมาสันเด้
มามา ปา
ป้าให้ได้จังหวะบ่เอาหลานมา
ดตุ๊ตุ๊กตานี่เห็ดอุลุยอยู่
อืออันนี้ค่ะตึงเกินอันนี้ค่ะ อันนี้เลมินเนาะลูกของนมนิ่ม
อืม
เป็นไอของอามีเดือนหนึ่ง
เว้ย
เออ เดือนเดียวเดี๋ยวนี่
เออ เออ
แต่ก็โตแบบ
แต่ว่าโตเขาบอกไง
แบบสามปีหนึ่งนะ
ลูกสารใหญ่แต่แก้วลูกสารเออเฮ้อหมวดเลยเห็นหลายคน
เป็นตาสร้างเป็นสร้าง
อุ้ยน้องช่วย
แนมมาเลย
หนูมันถ้วยมาแล้วค่ะ
นอนพี่ละวะ
อยู่น้ำอลิสแหละ
เอ้ย
แล้วแต่ผู้ขับรถ
ก็คืออันนั้นเนาะคือเถาแก่จีนนี่เนาะ
เออ ใคร
นมถวยนี่
เนี่ย
เออ
ว่าน้องว่าบาปน้อง
ป้าจะ จะคือเกาหลีเกาใจ
เขาก็ได้
เกาหลี
จะไปว่าให้กับบาปน้อง
เนาะ
ตื่นกันเลยแต่ละคน อะทุกคนเราสิพักคลิปไปก่อนเนาะ
ป้าจะเบิ้งนี่เรียบร้อยเลยนี่
มันว่าวุ่นมาเออหยุ่ม
มือมือ
ห้าโลบุญเท่า กินทำใดแซลมอนน่ะห้าโล
สายหยุ่ม โหเจลิตจัดการ
กิน
ยืนห่างนะ
เอา
นี่ตัดภาพมาตอนนี้ก็ซับหมูเนาะเพิ่งกับมาริตาซื้อ อันนี้เป็นเซฟ เซฟซับ
หาประทันหาเด็ดหนึ่ง
เป็นอะไรเลยโต๊ะขี้ดิน
หาครับ
โดดลงมาแต่ นี่สิเบกมาให้อันปูกับยาเพิ่นนี่ตอนนึงอะ
เนี่ยคนเขาจะออกเบิร์ดแล้วนะ
ทางนี้กะแซลมอนเนาะโอ้โกยโอ้โกยเนมเบอร์กะซามกับแซลมอน ราคาถูกมากเลยนะเนี่ย
ต่อกันอยู่บ่
เบิ่งอันกะซามกับปลาแซลมอน เฮาเสียวกลางมันออก
ออกค่ะ
เออ อันนี้อูหมูเด้งอันนี้จ๊ะ
เล้งเล้ง
เอ๊ะ
เอาขนาดเอาแหนมเขาก็ยังดึงยาก
เออข้าวกีบนะเนาะคือจังข้าวเดียวหนึงนะ
อืม พอเท่าก็คือบอกเอาครีมพอเนาะป้า <laughs> เอาครีมมาดึงค้างใช่ไหมเออ ทางนี้กาจะเฮ็ดอหย่างกุ้งบ่พี่ยังอีกเพื่องหนึ่งเลยทุกคนป่าแซลมอนอลิสเอามาเนาะเจลิส นี่ ซื้อเป็นโตเลยกับเบิ่งไปไหนผู้บ่าวน้อยโอ้เอาเฮ็ดอะไร
ไปดี
เออโอ้อันนี้เมนคนอลิสเนาะแหมโอ้กุ้งน้อยกุ้งใหญ่มีเบิร์ดครบสุด อันนี้แม่นเฮาสปิ้งเนาะกุ้งเนาะโอ้พับพากันหุ่มป่าอลิสก็อุ้มอามีเนาะผู้
ใช่ว่ากระไรดูกระอูมจะขี่แล้วมันอะ
เห็นแล้วมันเบิดแล้วบ่ทางนี้
อ่ะพักไว้ก่อนเนาะอลิตากับอารันยังไปอ่า
ผม
ซื้อเครื่องดื่ม
ตัวเพื่อนเพิ่นโทรหา
อลิส
ฮะ
จะซื้อแก่มันนำบะ
บ่ได้ซื้อ
เอาเลิศ
เลิศเฮ็ด
เฮ็ดเอา
เฮ็ดเลย
เจเฮ็ด
ฮัลโหลใช้บักเพชร
เจเฮ็ด
ทั้งแจ่วซีฟู้ดน้ำเด้อเจ
เพชรแกซีฟู้ดเล่ย
นี
แจ่วซีฟู้ดน้ำแจ่วอันน้ำ
เจเฮ็ดว่าสันเด้
เดี๋ยวยังมาสวิ
เดี๋ยวหนูจะหาให้ค่ะ
เจ้าบาสเบ
มีหรือยังวาซาบิ
กระเทียม
เบิ่งเด้อ
เออได้แล้วบักเพชรได้แล้วมักนาวมา
เด็กกระเทียมอยู่นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหนูหาให้ค่ะนี่มักนาวค่ะ
หกมา
โคกมา
เนี่ยบอกโคกเจ้าเองดอกเออ
นั่นโคก โคกทางหลังค่ะ ไปค่ะ เอาสิเฮ็ดอันอุปกรณ์อันแจวซอยอันเจข่าวกันเนาะ เดี๋ยวกันเด้อ
สักขะเบือเขาต้องเอาสักง่าย
ตัดภาพ ตัดภาพมาตอนนี้เราทุกคนเนาะทำมาดูแลช่องเมียแทน ก็เริ่มตั้งนั่นตั้งนี่แล้วเนาะทุกคนเนาะ
ทำมันแบบนี้
Happy birthday
Hello everything
ดี
Hi everything Sickabel today tonight
อ่าสวัสดีเด้อคำสองคำแสง
สบายดีพี่น้อง
มีคำซีพร้อมคำฝี
คำผีบนคำสีคำผี
เขาไว้ก็มากันนะ
ฮะ
เขาไว้ก็มา
ใช่
จะน้อย
มีแต่คำคำเผิงคำสี
มีแต่พวกคำเนาะ
อ่ะคำผึ่งก็มี
ไปทางปักเซมีแต่คำเนาะ
เอาไอ้เผิงมาเลยที่
ให้คำหน่อย
มาทางดงเห็นมีแต่อา
ให้คำหน่อย
ไอ้คำไม้คำเผิงคำสีคำแสงคำสีคำเขา
เอ
อืม
สีสหายเขาเจ้า
นี่อาหารกะ
นี่ อันนี้จองเนอะเพราะว่ามียาวอันเดียว
เย้ย
หางหมู
เป็นหางหมู
จะสั่งให้ดิ
อ่าอาหารก็ประมาณนี้เนาะอ่ะ
มีหลายอย่างหลายหมูฟิน
มามาพี่น้อง
สบายดีอลิซาสตีฟเด้อ
สบายดี
อื
สาวนางโง่สาวตาตีบ
ม มีแต่บนมีคนโสดจากคนหนึ่งทุกคน
มันเลยมี
แม่ลูกอ่อน
อย่าไม่ลูกอ่อนไปเลย
มันลูกอ่อนเลย
อันนี้เด็กผู้ผู้เจ้าของมันเกิดเด็ก
พอลูกอ่อนคือกัน
อันนี้เขาจะเด็กๆเขายังไม่ได้มีลูกโอ้โห
มีแต่ผู้อ่อนๆ เอ้ยเจ้าหน่อยก็ยังมีแหละหมูมีก็ยังมีเลยเจ้าหน่อยก็
บ้า
เนี่ย
สิมีเลยแหละ
เนี่ย
กลุ่มหลายคนเลยเด้นี่
ว่าเป็นลางว่ะพอแก้วแค่นี้นี่นะทางนี้ก็ฮัลโหลท่านประธานฮากามาตะเวียงเนาะทักทาย FC แน่
เอาสบายดี
กินยังคือบ่ปากบ่ติงนะ
กำลังหย่
คาหย่ำอยู่ไปกะยกว่า
อ้าว
อยู่เวียงบ่ได้กินบ่
ฮะ
ไปเวียงบ่ได้กินบ่
ก็บ่สู้ได้กิน
เอ้อ
รักษาสุขภาพ
กินอยู่ตอนเป็นเลี้ยงอะนะแขก
เออ เออกินเป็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 นพิธีเนาะ
หลังจากพอเวียกแล้ว
เมียบ่ได้ไปนำผมว่า
ขับรถไปเองบ่ไปใส่กะ
อ้าวก็แน่นอนเลยนะ
เอออย่าว่าจ้างคนขับรถให้
โอ้
รุ่นนี้บ่ไว้ใจไผรุ่น
อ้าวประธานดิ
รุ่นนี้บ่ไว้ใจไผ
ขับเองแล้วเนาะอีเขียว
ถามมันก็ ก็บ่ได้ไกลเลยละแวกบ้านละแวกเฮือนอะไร
เออ ใครเนี้ยสะ
ล็อกจอกแจ๊กประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีฮอด
อืม อ่ากำลังเริ่มกินแล้วทุกคน
จังหน่อยจังไหมรัด
เจ้าของช่องยังเอาลูกนอนอยู่เนาะ
ตัวนี้นะ
นะเจ้าหน่อยจะมาเจอกันเนาะทุกคนเนาะ
คือว่านอนเนี่ยบ่แม่น
เอาตัวนี้
ตอนนี้เราก็ได้ลงมากินข้าวแล้วนะทุกคนอามีหากะรับรับรับตื่นตื่น
อีปาห้องเพลงให้ฟัง
อีปางห้องเพลง
เพลงนี้มอบให้ลูกเพิ่นว่ะ
ซุ้ม
ฟังเข้าใจบ่
เพี้ยนเหรอ
I love you แล้วว่า
แล้วจ้ะเออได้ได้ได้จ้ะเอาไหม ใกล้ไป
กวน
หนาวแหง
โอ้ตะบิดมันการนั่น
หนาวแหงปะ
หนาวหนาวแห้งเลย
นี่คือมาจากเกาหลีเลยหมู่ธรรมดา
หมูเขา บริอาบน้ำแล้วนี่นะ
เออ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยมันหนาว
คอยก็เป็นหนาวอะ
เก็บทรงที่บอก
ก็บริหนาวเลย
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
ลูกลูก
โอ้ยนอนอยู่
you. Happy birthday, happy birthday,
หันเครื่องนะ กูได้ฟอยทอง
happy birthday to you.
เอาเป้าเป้า เอามาเป้าพร้อมกันดิ
พูด
มาเป้าพร้อมกันเป้าพร้อมกันอะ
มาแล้วเป่าพร้อมกันนะให้สิให้สิแห้ง
พูด
ค่อยกันเลยเป้าหนึ่งสอง
อ่ายันหลังทางอ้ายทางน้อง
คุยทำการดินสโลปก่อน
อันนี้จะเป็นเค้กแบบมินิมอลเนาะเค้กแบบฮานขึงกันอลันกับอลิตา
เออ เค้กอันช่วงแบบเศรษฐกิจกันเนอะ
เพราะว่าเกิด
นะ
เกิดเดือนเดียวกัน
ให้ทุกคนจง
เดือนเดียวกัน
ขอบใจเจ้าของเค้กเด้อ
มันสิเหี่ยของไผ่
ใช้เวลาให้มีความสุข
เจ๊ขาวกับน้อง
ของไผ่
เจ๊
น้อย
เจะของเค้ก
ขาวน้องน้อย
นี่ได้
แมน
โอ้โห
อะไรตาเป่าก่อนเจ้าเร็ว
เป่าก่อนเพิ่นนะน้ำตาคู่เหยื่อๆนะ
อ่าเค้กมือสอง
บอ
บ่แล้วห่านเครื่องเออ
บอเขียนชื่อสองอันไหนเขียนชื่อสองอันไหน
มึงเป่าก่อน บอหยอก
อย่าว่านั้น
เอาเป่าไหมเป่า
โอ้ยทำไม
เป่า
ไหมซะ
มันกินอะ
ไปเอามันเครียดได้จังเลยเนี่ย
นี่ทีมงานทีมงาน
เครียดได้นี่ ไอ้น้องพิดกันอะไรจังเลยเนี่ย
เอาเป่าเองมานี่
Happy birthday to you มีความสุขนะ
กิน
ปัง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 
กินเทียน
กินเค้กอย่างบูดๆเมื่อกี้
เค้กบูดเหรอ
คือว่าในนั้น
บอสผู้อยู่ทางการนี่ก็เป็นลมด้วย
บูบี้เลย
อันนี้
เป่าได้เมื่อกี้เป่ากินปากมาแล้ว
สุขสวัสดีสุขขีวันเกิด
บอฟอยทองบูด
ขอให้
สวัสดีเกิดค่ะ
ขอให้ร่ำให้รวย
ผู้อวยพรมันเกิดอะไร
ขอให้มีความสุขหลายๆ
ไป
ขอให้มีสุขภาพร่างกายเข้มแข็ง
น้องอมี่ Happy birthday
ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
Thank you
ได้
เฮ็ดงานขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ซื้อนมไหมลูก
ให้ปีกายนี่คันเอานมมาเอ้ยคันเอาเงินมา
เพราะว่าจะไปหน้าหรือถอยหลังละขอแต่มีความ
อันนี้เสียเพิ่ง
นี่ไปซื้อ
คำความสู้
เนาะ
เบียร์
เด้ออารันเอฟซี
เออวันนี้ตะกี้ให้ซื้อ
แต่ว่าปีนี้
หรือว่าอารันซันโฟ
เบียร์
ปีนี้ซื้อนมให้ลูก
อ่า
แชทโทรมาใช้
ซื้อนมให้ลูก
จอยค่ะน้ำน้ำ
ซอยค่ะนมลูก
ขอให้ร่ำให้รวยขอให้อยู่ดีมีแรงเด้
จอยน้ำ จอยน้ำลูก
ขอบใจหลายเนาะขอบใจหลายเขาบ่ได้
อ
ขอบคุณค่ะอันนี้เก็บค่ะ
เอาจากเขาดอกให้เมียให้ลูก
บอ
อันนี้
ทุกปี
ส่วนไร
ค่ะ
ที่
เมียได้
โอ้ย
คน
บอ
แพงเด
เชื่อ
ได้มากก็ให้เมียให้ลูก
แพงเด
โอ
ทุ่มเทให้เมียให้ลูก
้
แพงเด
มันเอาไปแล้ว
มีแต่อยากมีจักสิบ
เขา
เจ้า
คนเด้แบบนี้นะ
เห็นบอก
อยากมีจักสิบคนได้แบบนี้นะ
แข่งเราพวกเป่าเนาะแต่อุ้มลูกไทยโลกเป่าเจ้าแล้วนี่
มันหาบ่มีนะเหลือแต่ผู้เดียว
อุ้ยจะว่ามีคนที่สามเว้ย
พวกทางแล้วนี่
เสร็จกันก่อน
เออ
สาดอกอยากสิบคนเด้
ผักแน่รถร้านไอ้ส่วนนี้ทุนลายนี่อะไรเนี่ย
เอาอันชุบนแบบนี้
ว่า
มือนี้
อ่า
คอยสิว่าในคลิป
กูเล่าอีก
จะได้ก็ขอบใจ
ว่า
ทีผู้ใด
เด้อสำหรับเค้กเนาะใครซื้อมากะ
วันเกิดเฮากะ ครบรอบ
ขอบใจ
ขอ
21 ปี
หลาย
บอกขอบใจหลายๆเนาะ
แล้วเนาะ กะขออวยพรให้พ่อแม่มี
ๆ ขอให้
คักอะดี
สุขภาพแข็งแรงเนาะ
ร่ำรวยกว่าเก่าเนาะ
มือเกิดของเฮา
แซ่บอยู่ไหนแซ่
ใหม่
ก็คือ
บอยู่ไหน
จะทุกจะ
ขอ
เจ็บ
ตายแล้ว
ซิมรอบหอยทองนะ
กับมือกับวงของพ่อของแม่เนาะ
เออ
หวานหวาน
พูดน่ะซิมก่อนอีกเลย
ซิบแล้ว
ก็
จะดุเค้กไป
ของกูได้
ทำมานี่
คอยซิมน้อยเดียวนึงคอยซิมไปนี่แหละ
สองเค้กไปสองเค้กไปสอง
สุขภาพแข็งแรงสุขสบายไปโดนๆเด้
เออเบิ่งซิมมันก่อนเนาะ
เอามา
อ
ได้อยู่ป่ะได้อยู่
แซ่บอยู่
ใส่
อืม
งาน
สูตร
บอสตัวนี้
วันเกิดอา
ยังอันเนี่ย
แซ่บดี
ริต้ากับอารัน
เบิร์สูตรนะ
อ่ะแล้วเราจะ
พร้อมกันเลยสองคนเกิดพร้อมกันหมดเลย
อ่า เก็บไว้ให้เด็กน้อยเนาะ หรือว่าผู้ใหญ่จะกินกันเขาก็สิปาดให้กินเนาะ
แมน
จะกินอยู่บ่ล่ะ
บ่
ซิวจะขึ้น
ปีเนาะ
ซื้อมาแล้วบอกกิน
เออ
ให้ให้เจ้าของวันเกิดเด้
ปี
เอาไว้ให้เด็กน้อยซะเพราะว่าเขามี
แมน
เกิดปีเดียว
ทีมงานเด็กน้อยเด้
Happy birthday to you
ลิตาให้เท่าไรเนาะ
อ่า
อังเปาลิตานี่เปิดด้วยไหม
เราอุตส่าห์ใส่สุดจิบให้อังเปาแล้วนะอีก
เปิดไหมเปิด เปิดเปิด
เพิ่นกำลังเบิ่งอ่างเปา
โอ้
ป้าไปหัวกูตาป้า
บ่ธรรมดา เย้
เปิดอีกเปิดอีกมันมีอยู่ใน
เปิดอีกอีก
บอ เอาเอาไปจูดดิเอาไปจูดดิ
เจ๊ เจ๊ขาวไปยังไงซองเด้อ
ใส่ถุงสีแดงดิ
ซอง ซองซองพอป่าให้เจ๊ขาวเลยไปยังไงซองไปกัน
บอกดูคนส่ง
โอ้ยห้าบ่ได้
อุ้ยเสียงเป็นตะยานเนาะ
บอ ห้าห้าตั้งแต่หนุ่มเสือ
เป็นตะยานเนาะ
ขนาดได้นี่
บรรยากาศก็ประมาณเนี่ยทุกคน
อ่าอันนี้เอาไว้เนาะ
โอ้คำแสงมันนั่ง
ขอบใจเด้อสำหรับคลิปเด้อทุกคนเด้
อย่างน้อยอย่างน้อย
อ ขอบใจเจ๊ขาวเนาะขอบใจไปซะหน่อยบ่
แต่นี่
ของเจ้าบ่บ่
เออก็น้ำกันนั่นแหละ
ขอให้ร่ำให้รวยเด้
เออ ขอให้ร่ำให้รวย
อ เป่าแล้วหรือเปล่านี่
แล้วแล้ว
ใส่กล่องเอาเมื่อคืนได้หน่อย
เอาไปงานหนาว
เอองานหนายังมีอยู่แล้วนี่
งานต่อไปอีกเนาะเออขอบใจหลายๆเนาะสำหรับ
เป่าแน่จะมันเครียดฮะรีบเป่าแน่
ซะหน่อยแล้วก็ แล้วก็เจ๊ขาวเนาะ
อาเล็กอาเล็กยังไม่ได้เป่าบอก
ฮะรีบเป่าแน่ฮะรีบเป่าแน่
เครียดได้บักอันนั้นได้สายมึงมาเป่าเลย
เออซ้าไม่นอก
ตามไม่น้อง
อยู่แต่
Happy birthday to
ไปยังบ่ฟ้า แฝดบนสามนะผมกัน
อันน่ะที่ดำเป็น
you โอ้ดีใจแล้วคืนนี่เหรอ
อุ้ย
เอาพวกมาขาวๆ
แต่ตอนน้อย
เอาตาขาวที่บอกหนังยำอยู่
ชีวิตที่ที หมดแล้วทำไรหมดแล้ว
เอาของใกล้ไม่คนตาเลย
ให้โหไว้ แซลมอนข่อยซื้อห้าพันบาทเด้อวันเกิดเจ้าหันเด้
น่าน
อีกแล้วกุ้ง
ไอ้ได้กินไอ้ได้กินประมาณสองตอน
เออ ห้าโลหกโลผู้เด้อเขาจะบอกให้เด้อ
อ้าว Happy birthday to you อ่า
เออเออ you
เอาไปเก็บ
อบอุ่นนะทุกคนอบอุ่นว่ะ
นี่
thank you นะ
ว่า
เอาให้
เออเลิศ
ทุกคน
พวก
เด้อ
แบ่ง
อันรถ thank you ได้อยู่นะ thank you
เฮ้ย
โอ้ราคาราคาเพิ่มขึ้นเรื่อย
ปลาปลาแซลมอนตัวนี้
เพิ่ม
แห่งดึกแห่งแห่งราคาแพง
ป้าราคาเพิ่มขึ้นตามสมอง เพิ่มคือตามสมองดอกเบี้ย
ๆ โอเคทุกคน
สุขสบายดีเด้อท่านสาวหน่อยเด้อ
มีดอกเบี้ย